สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะมาพบกับผมนะครับ Minot นะครับผมกับช่องใหม่ของเรานะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแรกของช่องเราเลยนะครับเนาะเปิดการเปิดประเดิมซีรีส์ใหม่ของเกมที่มีชื่อว่า Town of Tides นะครับเนาะแปลว่าแบบว่าเมืองแห่งน้ำขึ้นน้ำลงน้ำขึ้นน้ำลงหรือแบบ อะไรก็ช่างนะฮะ มา เราก็ เป็นเกมที่น่าสนใจดีนะผมไปเจอมาใน Play Store เนาะ เดี๋ยวรอดูตั้งค่า อันนี้ตั้งค่าใช่ไหมโอเค อ๋อไม่ใช่นะ <coughs> มา เรามา new game กันเลยครับ ไป อะไรเนี่ย เอาหนังสือลอย ลอยในน้ำ Science Presents นะฮะ Science ภูมิใจนำเสนอ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับเนาะ เอามีผู้ชายคนหนึ่งนะนั่นเราปะเนี่ย อ้าวเตือนละ โอเคสงสัยฉันโอ้โหอ่านจนเหนื่อยเลยนะอ่านจนแบบงีบหลับไปเลยนะ เอ๊ะปกติฉันนอนไม่ค่อยหลับอ๋อแบบว่ากังวลนะเหมือนมีความกังวลอะไรสักอย่างนะทำให้เขานอนไม่ค่อยหลับเลย นะ อะไรเนี่ยรูปอะไรเนี่ยน้ำขึ้นน้ำลงเหรอน้ำอะไร เมืองน้ำขึ้นน้ำลงนะ เป็นเรื่องราวของชายผู้หนึ่งที่ ได้มาอาศัยอยู่ในเมือง อะไรเนี่ยอ๋อที่เหนือคือแบบว่านายกับเมืองที่แบบว่าไม่ได้พักผ่อนเลย ก็เลยย้ายมาอยู่เมืองที่อยู่แบบ ใกล้ทะเลชายฝั่งนะฮะ เกิดอะไรขึ้นในเมืองนี้ที่มันจะคือสิ่งที่มันทำให้แบบช่วยเยียวยาจิตใจของเขาอย่าง ช้าๆนะฮะ ฉันเดินทางมามากแล้วเดินทางมาไกลมากนะฮะ เขาอาศัยและมาอยู่ที่เมืองนี้นะครับ โอ้ใช่ เก็บหนังสือนะ โอ้เวลานี้เธอน่าจะมาแล้วนี่ ไปเอาหนังสือให้เธอดีกว่า โอเคกดที่หน้าจอเพื่อเป็นการขยับตัวละครนะครับให้ไปทางทิศทางที่เราต้องการนะครับโอเค ถ้ามีสิ่งของอะไรเนี่ยเมื่อคุณแตะเนี่ยคุณก็จะสามารถสำรวจของสิ่งของนั้นได้นะครับ โอเคอันนี้เป็นคำบอกใบ้เนาะ แต่คุณก็สามารถสำรวจอ๋อโอ้โหไม่ต้องมีอันนี้ก็สามารถสำรวจได้เหรอโอ้โหสำรวจยับเลยเนี่ย โอเคถ้าคุณแตะไทเทลด้านบนหน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้น โอเคและ มันก็จะกลับไปที่โอเคโอเคเข้าใจละ โอ้โห อ๋อ อ่ะ ฉันไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามาเลยสักตัวเดียวอ้าวนี่มึงที่มึงใส่นี่คืออะไรเนี่ย โอเคไหนลองแตะที่ชั้นหนังสือดิ ไทเทล จดหมายจากดวงฤทัยนะฮะ อันนี้ and carefully select the words อ๋อต้องแบบเวลาเขียนจดหมายอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบฟอร์มจดหมายนะฮะ โอเค เธอน่าจะมาเวลานี้แล้วนะโอเคไปเอาหนังสือโอเคไปเราไปเอาหนังสือให้เธอดีกว่านะฮะ โอเค หนังสือนะครับสำหรับวันนี้ เฮ้ยมีคนมาเคาะประตู น็อกน็อก ฮัลโหลใครน่ะเฮ้ย โอเคไปดูประตูดีกว่า เฮ้ย ไง ทำไมตัวเขาจางๆวะ ฉันเธอน่าจะมาถึงตรงนี้นะฉันมีหนังสือให้เธอด้วย นี่ รักษาดีๆนะ ขอบคุณ อ้าวแล้วทำไมตัวเขาจางๆวะเหี้ย มันก็ผ่านมา2 ปีแล้วนะ เมืองนี้ อ๋อก็ว่ามึงเห็นผี โอ้โหเรียวจิตสัมผัส โอเคโอ้ยเสียงเกมดังไปป่ะนี่ และนั่นก็มีเด็กอะไรอ่ะ จากอีกประตู โอเคเธอเคยมายืมหนังสือที่นี่เป็นกิจวัตรประจำวันของเธอAnd so keeps โอเค ฉันก็โอ้โหก็คือแบบว่าเขาก็ทำท่าเหมือนแบบเขายื่นหนังสือให้แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้ทำนะเพราะแบบเป็นผีอ่ะเฮียจะยื่นให้อะไรนะ เออ โอ้ without my moment แน่นะ และเธอก็ยังมีความสุขตลอดโหแบบไอ้เหี้ยเหมือนมันเหมือนเป็นแบบกิจวัตรประจำวันอย่างที่เขาบอกนะเมื่อกี้นะเป็นรูทีนนะ นี่นะ it's the same day every day นะเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยนะ เหมือนเดิม ฉันก็เลยไม่รู้สึกเหงาเลยนะต้องขอบคุณเธอเนี่ย ฉันยอมรับความที่ไม่ปกตินะฮะ assistant นะฮะ ก็ เฮ้ย ฉันทำอะไรดีเนี่ยฉันควรทำอะไรดีเนี่ยต่อไปเนี่ยโอเค อ่ะสำรวจเองแล้วใช่ไหมอ่ะ Imaginary เหรอฮะเดี๋ยวผมขอเวลาแปลสักแป๊บหนึ่งนะมันแปลว่าอะไรนี่ อ๋อภาพทิวทัศน์ ใช่ใช่ภาพทิวทัศน์ฮะ ปิดดวงตาของคุณ โอเคคือ คุณจะสัมผัสได้ถึงก้นบึ้งของจิตใจของคุณอย่างนี้เหรอหรือไงอะ ฉันเคยอ่านหนังสือเล่มนี้มาก่อนแล้ว ฉันพยายามฝึกฝนตามที่แบบว่าหนังสือนี้แนะนำนะ ปิดดวงตา เอาแล้ว มันจะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอานั่นมันผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้นี่ว่ะฮัลโหล ผู้หญิงที่อยู่ข้างประตู เธอตายเมื่อ2 ปีที่แล้ว โอ้ชีคือไม่ไปโรงเรียนคือเธอมาที่นี่ทุกวันนะเพื่อมายืมหนังสือนะ แล้วเธอก็จะยังมาที่นี่ ถึงแม้เธอจะเป็นผีเธอก็ยังมายืมนะฮะ ขนาดตายเป็นผีแล้วก็ยังมายืมหนังสือนะ ต้นไม้ของหัวใจของฉัน เหมือนแบบมันแห้งเหี่ยวอย่างนี้นะฮะ คือแบบมันก็อย่างตามรูปนี่แหละฮะ เอา ไปเปลี่ยนบรรยากาศข้างนอกดีกว่านะฮะไป โอ้ นี่บ้านคนเหรอนี่ กล่องจดหมายว่างเปล่านะฮะ ประตูนี้เข้าได้ไหม This is my shade โอเค I keep the books ฉันเก็บหนังสือที่ฉันไม่ได้อ่านไว้ที่นี่เฮ้ยเอาเชี่ยเข้าได้ด้วย โอเคอยากรวยไวว่างั้นเถอะนะฮะประมาณนั้น A ถึง Z สำหรับ CEO ฮะ อะไรวะเนี่ย วิธีชนะใจผู้หญิงคนนั้นเหรอ ไม่แน่ใจนะ Connection จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ การจัดการอย่างชาญฉลาดนะ How to build body steel นะแบบว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ จริงๆแล้ว หนังสือพวกนี้มัน โอ้โหมันเป็นขยะเอ้ยไม่นี่อย่าว่างั้นดิเพื่อน ฉันเคยเชื่อในตัวเองแล้วไล่ตามความฝันของฉันแต่ว่า หนังสือทั้งหมดที่อยู่ในนี้ มันทำให้สูญเสียความเป็นตัวเองออกไปอ๋อก็คือเหมือนแบบว่า สิ่งคือแบบว่าเหมือนทำตามคนอื่นอย่างเงี้ยนะโดยที่แบบไม่ได้ทำตามใจของตัวเองนะ เป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดแล้วล่ะ โอ้โหคือถ้าผมแปลแล้วมันไม่เข้าถึงรสถึงเนื้ออะไรก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับเนาะเพราะคำศัพท์บางคำผมยังไม่รู้นะฮะ โอเคนี่ว่างเปล่าบ้านนี้เข้าได้ไหม อ๋อป่วยตายเมื่อ2 ปีก่อนนะ อ๋อ ก็ยังมีคนมาทำความสะอาดที่บ้านหลังนี้อยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยว ผู้ชายคนนี้เดี๋ยวผมค่อยคุยใน part หน้าแล้วกันเนาะว่า part หน้าเนี่ยถ้าเราคุยแล้วจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามของช่องใหม่นี้แล้วก็เกมซีรีส์ใหม่นี้นะครับ Town of Tides นะฮะเมืองแห่งน้ำขึ้นลงนะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ